ข้อ สี่สิบหก สัตว์ใดไม่ใช้ไตเป็นอวัยวะขับถ่ายของเสีย กอไก่ ปลาช่อน ขอไข่ แมลงสาบ คอควาย กบ งองู นกกระจอก น้องจะสังเกตว่าเขาถามข้อใดว่าไม่ใช้ไตถูกไหม ซึ่งเอาสัตว์ที่ใช้ไตเป็นอวัยวะในการขับถ่ายของเสียเป็นสัตว์ที่พัฒนาสูงหรือต่ำนะ สูงถูกไหม น้องก็เริ่มไล่เลยดูซิว่ามีอะไรมีปลา มีแมลง มีกบ แล้วมีนกกระจอก นกกระจอกนี่พัฒนามากสุดถูกไหม ต่อไปก็เป็นกบ แล้วก็เป็นปลา แล้วก็เป็นแมลง น้องหลายคนต้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่าแมลงเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลักษณะในการขับถ่ายของเสียแบบพิเศษ คือมีท่อชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าท่อมัลพีเจียน หรือที่เรียกว่า Malpighian tubule ซึ่งปกติท่อนี้จะอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่คือตัวของทางเดินอาหารถูกปะในกระเพาะอาหารของแมลงจะเป็นแบบนี้แล้วจะเข้าไปสู่ส่วนลำไส้ ซึ่งระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เนี่ย มันจะมีโครงสร้างอันนึงเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ซึ่งเรียกว่าท่อมัลพีเจียน ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรเอ่ย จะทำหน้าที่ลอยอยู่ในเลือดที่อยู่ในลำตัว ซึ่งพอของเสียผ่านมามันก็จะไหลเข้าสู่ท่อนี้ ไหลเข้ามา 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 แล้วท่อนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการขับของเสียในรูปของ uric acid หรือกรดยูริกนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ได้ใช้ไตเป็นอวัยวะในการขับถ่าย ปลาช่อนกบนกกระจอกทั้งหมดล้วนใช้ไตเป็นอวัยวะในการขับถ่ายทั้งสิ้น แต่ว่าในตัวระบบเนี่ยอาจจะยังพัฒนาไม่เท่าของมนุษย์ถูกไหม แต่ว่า สัตว์ชนิดเดียวในข้อนี้ที่ใช้ระบบขับถ่ายอื่นๆ ก็คือในส่วนของแมลงหรือไฟดัมอาร์โทโพดาเนี่ยจะมีลักษณะการขับถ่ายพิเศษเฉพาะก็คือใช้ท่อที่เรียกว่าท่อมัลพีเจียน ซึ่งจะขับถ่ายอยู่ในรูปของ uric acid นั่นเองตอบข้อไหนนะ ตอบข้อขอไข่นะคะ